สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SD_GaMer นะฮะแล้วตอนนี้คุณก็อยู่กับผมครับ So Devil เอ่อตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Titanfall นะฮะ นะ เกมที่ อลังการงานสร้าง ห้าสิบกิกะไบต์สุดยอดมากครับ ก็ ช่วงนี้มัน Transformer เข้านะก็ จัดเกมให้มันคล้ายๆกันหน่อย นะ เพื่อความอลังที่มากขึ้น โอเคฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดใหม่นะฮะ ซึ่งเป็นโหมดอะไรก็ไม่รู้อะ ก็ลองลองเล่นดูไปด้วยกันก็แล้วกันนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าโหมดนี้มันเพิ่งมาผมก็เล่นเลย ไม่รู้กันอะไร โอ้ เฮ้ย โอ้โห อยู่ในนี้ด้วยว่ะ อ๋อ นี่มันมินเนี่ยนนะ มินเนี่ยน เอ้ย มินเนี่ยนอีกแล้ว เอ้ย อะ ใครวะ <laughs> ไม่ใช่นะ น่าจะเป็นมินเนี่ยนฝั่งเราเมื่อกี้นะฮะ มันให้ทำอะไรวะ คิว คิวใคร อ๋อ รู้สึกเป็น player ฝั่งตรงข้ามนะฮะ เดี๋ยวแป๊บ โอ้ย อ๋อ นั่นไง player คนใหม่ที่เราต้องฆ่า อืม minion อีกแล้ว อ้าว คน คนหรือ minion วะ น่าจะไอเนี่ยเนี่ยคนเนี่ยคน เฮ้ย ไททัน โอ้ย ไททันมาแล้ว เฮ้ย ใครวินวอล์ก อ๋อ เพื่อนเรา ไง เราแวงไปทั่ว เฮ้ย คน อ้อย เกือบตาย อุ้ย ไททัน โอ้ย เจ็บ เอือ หลับ <laughs> โอ้ คำ อย่างนี้ก็ไม่รอดนะ โอเค อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นู่น เป้าหมาย เอ้า ตายแล้วเหรอ อุ้ย ไททันเว้ย เราต้องฆ่าไททันด้วยมือเปล่าฮะเฮ้ยโจ้น่าแรมแรมแรม อย่างนี้ได้ฆ่าแน่นอนนะ ยิงครับอัดเข้าไปอัดเข้าไปอือเต็มแม็กครับเต็มแม็ก ออกออกครับโอเค โอ้จะตายแล้ว มินเนี่ยนก็ยิงเข้าไปไอ้นั่นนั่นใครวะ โอ้ย เอ้ามี player อยู่ โอ้ยกำ แห่อันเต็ม max เลยนะ โอเคไป เราต้อง protect ไททันตัวนั้นนะฮะป้องกันมัน เดี๋ยวเรียกไททันลงมาดีกว่าอ่า มาแล้วไททัน ปึ๊บเข้าไปฮะ โอเคมา ยิงเลยฮะ มีไททันก็เหมือน มีแบบยังไงอะอาวุธสังหารรอบกายอะ ฆ่าได้โดยที่ไม่ต้องกลัวเลย โอ้ level up ด้วยแรม อะไรวะ อุ๊ยหูโดนอะไรวะ อี เอ็ม พี เหรอวะโอ้โอ้เละเละเละ โอ้ยเละ เฮ้ย eject โอ้ eject ไม่ทันนะเอือบิน อุ้ยจมน้ำด้วย ก็ ถือว่าข่าวสวยไป ไม่แล้วโอกาสหน้ายังมี โอเคไป ฟอเฮ้ยน่าเจอตัวแล้วฮะ เหลือแต่ไปฆ่าเอ้า โอ้ยิงยากเว้ยอ่าได้ เฮ้ยไททันอีกแล้ววะเฮ้ยเริ่มกลัวแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยเขามันจะ mark เป้าหมายใหม่ในห้าวินะน่าจะใช่ เท่าที่เดาโอ้โอ้ระเบิด เนี่ยแล้วเราต้องป้องกันนู่นนะเพื่อเราโอ้ย แบบ หนีไปไหน อู้นิวเคลียร์ไททันตัวนี้ เฮ้ยเพื่อนเรานี่หว่า นี่ก็นิวเคลียร์อีกแล้ว โอ้นิวเคลียร์อะไรตั้งหนาเนี่ย นี่เอาปืนยิงไททันมายิงคนนี่แหละเถื่อน น่ะมินเนี่ยนฝั่งนั้นนะเพียบ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เอ้าคนเหรอนะ โอ้ยปืนปืนโกงเลยแบบนี้ล็อกเป้าเอามัน เอ้ยไททัน ready นะฮะ โอเคแป๊บนึงหาที่ลงเหมาะๆกัน mark เป้าหมายนะ โอเคเป้าหมายอยู่นู่นนะฮะ อู้ ไททันฝั่งตรงข้ามเลย โอ้ย อุ้ย เอาอีกแล้วไททันฝั่งตรงข้าม ขี่มันเลยนี้ไหมเนี่ยหมั่นไส้เลยนะ ยิงมันเลยครับหมั่นไส้ แบบแบบหลบก่อน โอเคไป อุ้ย อ้าว รู้สึกว่า เราน่าน่าจะเป็นเป้าหมายนะในการ mark น่าจะนะฮะไม่รู้เหมือนกันอู้ยขี่ไททันด้วยแบบหนึ่ง อย่างนี้ต้อง ไป spawn ไททันก็ได้อ่ะ spawn มา อันนี้มีคนจะมาฆ่าเราแล้วโอ้ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายโอ้เพื่อนมาช่วยโอ้ ตายเลยกรรม อุตส่าห์หลบเลยนะ ยังตายอีกเหรอ แม่เจ้า ในหุ่นผมเนี่ย อ๋ออยู่นี่ มาเข้าไปในหุ่นนะ เออโอ้ย แบบหุ่นใครเป็นหุ่นใครเนี่ย เอาหุ่นเพื่อนเราโอ้โอ้ เฮ้ย ปั๊บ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  <laughs> เฮ้ย หุ่นนิวเคลียร์มันขนาดนี้เลยเหรอ ขนาดอยู่อยู่ห่างกว่าเพื่อนอีกนะ ตอนนี้เรา เราแพ้นะฮะต้องหลบหนีออกจากพื้นที่ ซึ่งจะมียานมารับในหนึ่งวินะ คือเอ้าตกไอ้น้อง <laughs> เอานี่นี่ฆ่าไททันด้วยปืนพกนะฮะ โอ้โหหล่อเป็นบ้าเลย ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะ ก็เลยเล่นไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ทาง วิ่งวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ นะครับ ก็จบไปแล้วฮะ ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดซับนะฮะ ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ ก็ see you again ครับ